คนที่มีวิตามิน ดี สาม ที่จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งได้เนี่ยต้องมีค่าระดับวิตามิน ดี สาม เนี่ยควรที่จะคีปมากกว่า ห้าสิบ นาโนกรัม per เอ็ม แอล นะจ๊ะ โอกาสเกิดมะเร็งมันก็จะน้อย อีกอันหนึ่งก็คือซิงค์สังกะสีนี่ก็จะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายให้แข็งแรงได้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของการดูแลสุขภาพป้องกันมะเร็ง สิบ วิธีกันบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเรื่องของมะเร็งเนี่ยสำคัญอยู่ที่ในเรื่องของภูมิต้านทานของร่างกายด้วยนะทำไม มันมีแบบหลายสาเหตุมากนะจ๊ะ อันแรกคืออะไร พูดถึงในเรื่องของมะเร็งเนี่ยก็ต้องพูดถึงบุหรี่ก่อนเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นลดละเลิกบุหรี่ก่อนเลยนะจ๊ะ ในคนที่สูบบุหรี่เนี่ยนะ ทุกครั้งที่เราแบบหายใจเอาควันบุหรี่เข้าไปเนี่ยนะมันจะอัดไปด้วยสารเคมีกว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิด ซึ่ง เจ็ดสิบ ชนิดในนั้นเป็นสารก่อมะเร็ง เพราะฉะนั้นก็คือการสูบบุหรี่เนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงว่าเป็นมะเร็งปอด แต่ที่มากกว่ามะเร็งปอดก็คือเกี่ยวข้องกับการเป็นมะเร็งมากกว่า สิบสอง ชนิด เช่น มะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ มะเร็งที่ไต ที่ปาก ลำคอ โพรงจมูก อะไรพวกนี้นะคะ เอาง่ายๆระบบทางเดินหายใจมันเป็นได้หมดเลย หรือ secondary smoking เราไม่สูบแต่คนที่บ้านสูบ โอ้ อันนี้เราก็ได้รับไปเต็มๆเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องช่วยกันนะ ลดละเลิกนะจ๊ะ มาอันที่สองก็คือทานสารที่ช่วยดักสารก่อมะเร็งออกไปให้มากขึ้น กินบล็อกเคอรี่ แล้วก็ตระกูลบล็อกเคอรี่ทั้งหลาย พวกกะหล่ำอะไรที่มันเป็นปุ่มเป็นปมอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า ผักเคลได้นะ watercress พวกนี้นะ ไอ้พวกเนี้ยมันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ ดี เอ็น เอ ของเราถูกทำลาย ซึ่งก็ต้องบอกว่าลดการใช้สารเคมีพวกยาฆ่าแมลง ก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดมะเร็งนะจ๊ะ พวกยาฆ่าแมลงฆ่ามดพ่นยุงอะไรพวกเนี้ยที่อยู่ในบ้านของเรา หรือแม้กระทั่งแบบพวกน้ำยาทำความสะอาดใดๆต่างๆ ไอ้ที่มันเป็นอย่างพวกเบนซิน เป็นพวกแก๊สโซลีน วัสดุขัดทำความสะอาดสารระเหยต่างๆ พวกนี้มีคุณสมบัติในการเป็นสารก่อมะเร็งทั้งหมดเลยนะจ๊ะ โดยเฉพาะพวกน้ำมันเบนซิน น้ำมันแก๊สพวกนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบทำงานเกี่ยวข้องกับสารเคมีพวกนี้เป็นประจำนี่ต้องป้องกันร่างกายสุดๆเลยนะ ไม่ให้สัมผัสกับผิวโดยตรง พวกนี้อันตรายนะ อ่ะมาข้อที่สี่ต้องทำการลดน้ำหนักจ้ะ คือการลดน้ำหนักลงแม้แต่เพียงแบบไม่กี่กิโลเนี่ยมันก็มีผลทำให้สุขภาพร่างกายของเราดีขึ้น คือเราจะรู้สึกแบบตัวเบาขึ้นนะ ความดันในร่างกายมันก็ดีขึ้น หัวใจก็ทำงานน้อยลง ถูกไหม โอกาสที่จะเป็นมะเร็งก็ลดลงด้วยเช่นกัน เกี่ยวกับมะเร็งอะไรบ้าง โอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านม โอกาสที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ โอกาสที่จะเป็นมะเร็งที่ มดลูก ตับอ่อน รวมถึงมะเร็งที่หลอดอาหาร แล้วก็ถุงน้ำดี พวกนี้ก็จะลดลงด้วยถ้าเราลดน้ำหนัก คือมันมีงานวิจัยที่แบบตอบคำถามนี้ด้วยนะว่าเวลาที่เราลดน้ำหนักเนี่ยไอตัว fat cell fat cell ก็คือไขมัน มันก็ลดลงด้วย เขาพบว่าเซลล์ไขมันเนี่ยมันเป็นตัวที่ช่วยส่งเสริมทำให้เซลล์มะเร็งอ่ะมันเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปลดเซลล์ไขมันลงอ่ะมันก็เลยเป็นลดโอกาสการเกิดมะเร็งลงไงนะข้อต่อมาแอลกอฮอล์ประเด็นก็คือว่าไอตัวแอลกอฮอล์เนี่ยเออหลายๆคนก็นึกถึงแต่มะเร็งตับไม่ใช่แค่ในตับที่เป็นมะเร็งจากแอลกอฮอล์นะ เวลาที่เราดื่มเหล้ามากเกินไปบ่อยหรือติดแอลกอฮอล์เนี่ยนะมันเพิ่มโอกาสการเป็นมะเร็งที่ปากมะเร็งเต้านมนี่ต้องระวังนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราดื่มในปริมาณที่แบบสังสรรค์ในสังคมบ้างเล็กน้อยนานๆทีอะไรอย่างเงี้ยนะร่างกายเรามันก็อาจจะกำจัดได้เอาอยู่ถูกป่ะแต่ถ้าเกิดว่าบ่อยถี่มันจะเพิ่มความเสี่ยงจนเกินไป ถ้าผักกลุ่มบรอกโคลีมันจะมีสารเคมีที่ชื่อดิมหรือ ไอ ทรี ซี ไอตัวนี้มันเป็นตัวเฉพาะที่เราจะเจอมากในบรอกโคลีนะก็เลยแนะนำว่ากินบรอกโคลีเนี่ยมันก็คือจะได้เฉพาะเจาะจงในเรื่องของการป้องกันมะเร็งนะอ่ะข้อหกอันนี้หลายๆคนตัวเองกินไม่พอเอาให้คนในบ้านกินด้วยต้องลดการกินฮอทดอกอะไรที่แบบเป็นอาหารแปรรูปทั้งหลายไอ้พวกเบคอนไส้กรอกต่างๆเราไม่เอาไปแบบว่าผ่านความร้อนสูงปิ้งย่างไอ้พวกเนี้ยมันจะมีสารเคมีที่ชื่อว่าไนไตรท์กับไนเตรตสองอันเนี้ยมันเป็นสารก่อมะเร็งนะถ้าเกิดว่าเรากินเป็นประจำอ่ะต่อมาลุกออกไปวิ่งจ้าออกกำลังกายตัวนี้มันก็จะไปมีผลต่อทั้งในเรื่องของฮอร์โมนอินซูลินกับในกลุ่มของพวกเอสโตรเจนนะไม่ให้มันแบบว่า active มากเกินอะไรเงี้ยเราก็ควรตั้งเป้าออกกำลังกายนะอย่างน้อยวันละสามสิบนาทีห้าวันต่อสัปดาห์นะจ๊ะมาข้อแปดในการป้องกันมะเร็งที่หลายๆคนมองข้ามไปก็คือให้ทากันแดดวิธีเลือกกันแดดก็คือให้ทาก่อนออกแดดสิบห้านาทีแล้วก็เอา เอส พี เอฟ มากกว่าสามสิบก็โอเคแล้วเราก็เลือกที่มันไม่เหนอะไม่มันนะเนาะเอาที่แบบเราทาแล้วมันสบายผิวเรานะคะพวกนี้จะช่วยในเรื่องของการป้องกันมะเร็งผิวหนังใส่แว่นกันแดดกางร่มนะจ๊ะแล้วก็ใส่หมวกปีกกว้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าป้องกันพวก ยู วี ได้นะก็ป้องกันทุกวิถีทางเนาะวันนี้ก็คือมันเป็นอะไรที่ง่ายสุดอ่ะข้อเก้านี่สำคัญก็ต้องมี safer sex มีเซ็กส์ที่ปลอดภัยนะจ๊ะก็คือต้องสวมถุงยางอนามัยฮะมันช่วยป้องกันมะเร็งเหรอคะถูกต้องที่ไม่สวมถุงยางอนามัยให้รู้ไว้เลยว่าเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกนะคะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะที่ชื่อว่า Human Papilloma Virus หรือ เอช พี วี นะอันนี้เป็นสาเหตุของมะเร็ง ปากมดลูก ต่อมาวัคซีนเอาวัคซีน เอช พี วี ก่อนเลย ปัจจุบันนี้มันก็มีวัคซีนที่ฉีดแต่ว่าเขาฉีดตั้งแต่ตอนเด็ก แต่ก็ต้องทำความเข้าใจว่าการฉีดวัคซีนอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคน แล้วไม่ได้แปลว่ามันจะป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องบอกว่ามันป้องกันมะเร็งปากมดลูกจากเพศสัมพันธ์เนาะแบบจากการสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในผู้หญิงที่แบบไม่ได้มีเพศสัมพันธ์แล้วไม่ได้มีเซ็กส์เป็นโสดมาตลอดก็ไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนนะ ฉีดป้องกันอีกอันนึงที่ควรจะไปฉีดก็คือไวรัสตับอักเสบ บี ควรจะไปฉีดทุกคนจ้ะไวรัสตับอักเสบก็ไปกินแก้วน้ำเดียวกัน ใช้ช้อนเดียวกันกินข้าวไม่ใช้ช้อนกลางหรือใช้หลอดดูดอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันตัวเราก่อนอ่ะแถมอีกหนึ่งข้อก็คือข้อสิบเอ็ดให้ไปตรวจเช็คร่างกายประจำปีนะไปตรวจร่างกายเราก็ไปสกรีนพวกมะเร็งพวกนี้ด้วยนะคะอ่ะแล้วเราจะทำให้ระบบภูมิต้านทานในร่างกายของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นได้ยังไงบ้างก็คือทานวิตามิน ดี สาม นะจ๊ะขนาด ห้าพัน ไอ ยู นะทานไปทุกวันมันก็จะช่วยเสริมในเรื่องของภูมิต้านทานให้แข็งแรงขึ้นซึ่งถือว่าวิตามิน ดี สาม นั้นมันเป็นเบสิกสุดๆเลยในการที่จะทำให้ภูมิต้านทานแข็งแรงเอ่อเขาพบว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันของคนที่เป็นมะเร็งกับระดับวิตามิน ดี สาม ที่ต่ำแต่ไม่ได้หมายความว่าวิตามิน ดี สาม ต่ำเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งไม่ใช่นะไม่ไม่เกี่ยวกันมันเป็นแค่เหมือนอะไรอะสิ่งที่พบก็มีงานวิจัยหลายๆงานที่พบความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นสาเหตุนะคนที่มีวิตามิน ดี สาม ที่จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งได้เนี่ยต้องมีค่าระดับวิตามิน ดี สาม เนี่ยควรที่จะคีปมากกว่า ห้าสิบ นาโนกรัม per เอ็ม แอล นะจ๊ะโอกาสเกิดมะเร็งมันก็จะน้อยอีกอันหนึ่งก็คือซิงค์สังกะสีนี่ก็จะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายให้แข็งแรงได้ซิงค์เนี่ยก็คือแนะนำทาน ห้าสิบ มิลลิกรัมอันนี้ก็ทานทุกวันเหมือนกันก็จะเป็นตัวที่จะช่วยเพิ่ม immune ในร่างกายนะคะโอเคนะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารวันพฤหัสวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ